ลิเวอร์พูลเหรอ เกิดอะไรขึ้น หั่นราคาหงแดงสี่แชมป์เลยเหรอ อันเนี้ยมันต้องหั่นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้แชมป์ลีกครับ
เออ
พอได้แล้วเนี่ยมันเท่าว่ามันนับหนึ่งไปแล้ว
ค่ะ
แทนที่จะต้องลุ้นสี่มันกลายเป็นลุ้นเหลือแค่สามแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสมันก็ต้องถูกหั่นราคาลงมานะครับบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเนี่ยทั้งหลายเขาก็ต้องจ่ายให้น้อยลงนะ
อืม
อืม
จะไปตั้งราคาเดิมเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว เอ่อลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลอยู่ในระดับ ห้าสิบ ต่อที่จะได้ สี่ แชมป์นะ แชมป์สี่รายการ
อืม
ตอนนี้หลายๆเจ้าก็ลดลงมาละ อย่างคอเล่าซึ่งก็เป็นแหมชื่อมันเปรี้ยวปากเหมือนกันนะคอเล่า
อืมขอ
คอเหล้า
คอเล่านะครับอ่ะคอเล่านะครับ
อืม
ก็เป็นบริษัทรับพนันถูกกฎหมายอีกเจ้าหนึ่งของทางอังกฤษเขาเนี่ย ก็ลดจาก ห้าสิบ ต่อเหลือ สามสิบสาม ต่อนะ
นั่นหมายความว่ามีโอกาส
น้อยลงอ่ามีโอกาสมากขึ้น
น้อย มากขึ้นถูกไหมเพราะว่าได้มาแล้วหนึ่งเพราะว่าได้มาแล้วหนึ่งก็คือแต่เดิมเนี่ยจ่ายหนึ่งจะได้ห้าสิบ
ใช่เขาถึงจ่ายจ่ายน้อยลงใช่ ใช่
แต่เนี้ยจ่ายหนึ่งจะได้สามสิบสาม
ใช่
อืม
โหแล้วนี่อะไรเนี่ย เบ็ดสามหกห้านี่ โอ้นี่เอาเงินไปเลยดีกว่า ตั้งไอ้สิบหกต่อเอง
อืม
อืม
โอ้โห นี่ขอกันกินมากกว่านี้นะ บอกเลยนะ เบ็ดสามหกห้าเลยนะ สี่แชมป์มันไม่ได้ได้กันง่ายๆนะ
อ่า
คุณตั้งให้แค่สิบหกต่อเนี่ย
ไม่แต่คุณมีประสบการณ์ลุ้นสี่แชมป์มาแล้วไง
อันนี้ก็แปลว่าเขาเนี่ย เกรงกังวลว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ เขาเลยลดจ่ายจ่ายให้น้อยนะ
อืม
อ่ะ ก็แค่เอามาฝากนะ คง
อืม
ไม่ถึงขนาดต้องไปแบบใส่ใจอะไรมากว่าหูทำไมลดทำไมอะไรแบบนี้
อืม
นะมันอีก
แต่ว่าเขาเขาหั่นราคาแบบนี้แล้วก็เอ่ออย่างเอ่อเจ้าล่าสุดที่พี่กุยบอกมาก็คือ
อ่าเบ็ดสามหกห้า
ไปสามหกห้าเนี่ยแสดงว่าเขามันต้องมีมูลแหละ
เออก็จากห้า
อืม
อืม
สิบต่อลงมาเหลือสิบหกมันก็อาจ
ใช่
แต่
จะแบบ
นะครับ
แต่มีเหมือนกันนะบอกว่าถ้าได้ถ้วยเดียวในฤดูกาลนี้
ว่า อ่าก็แค่สิบสามแปดใช่ไหมอืม
เออสิบสามแปด
อืม
สิบสามแปดสองก็คือสองต่อเขาก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้มากกว่าหนึ่งถ้วย
อืม อืม
อ่าถ้าคิดว่าได้แค่ถ้วยนี้ถ้วยเดียวก็เอามาวางสิสี่บาทสี่บาทได้แปดบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เออ
อืม
เอากี่ถ้วยดีคะเอากี่ถ้วยดีคะ
สีเลย
พี่ว่ามีสิทธิ์ได้แค่ถ้วยเดียวนี่แหละ
อืม <laughs>
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา